เฮ้ยสวัสดีค่ะ อันนี้ก็คือพี่แอมเอง ตอนนี้พี่แอมอยู่ที่ม Southwestern University of Finance and Economics หรือม西南财经大学นี่เอง ก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูว่าปกติแล้วเนี่ย ตอนเช้า ในมอที่โรงอาหารของในมอเนี่ยเขามีข้าวเช้าอะไรกันเนาะ ตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าอากาศก็จะหนาวๆ ใส่เสื้อนี้ ข้างนอกที่เราเดินมากันวันนี้ก็คือประมาณ 10 องศานะคะ ก็ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ยังไม่ค่อยมีใครออกมากัน แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าในโรงอาหารคนจะเยอะขนาดไหนแล้ว เดี๋ยวเราตามมาดูกันค่ะ อันนี้เราก็กำลังจะเดินเข้าไปที่โรงอาหารนะคะ ก็จะเห็นได้ว่า เขามีม่านพลาสติกใสๆปิดเอาไว้อยู่ อันนี้คือเอาไว้บังลมไม่ให้มันหนาวเนอะ โอเค ก็จะเห็นว่าวันเนี้ย เด็กข้างในอ่ะยังไม่เยอะมาก เพราะตอนนี้ก็ประมาณ 7:45นะคะ โห เข้ามาปุ๊บก็เห็นเลยประกาศข่าวแต่เช้า อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งในโรงอาหาร เห็นว่ามีเด็กน้อยๆ คราวนี้เรามาดูกันว่า อาหารเช้าปกติแล้วอะ ที่นี่เขามีอะไรกันบ้าง ตามมาเลยค่ะ station แรกเลย ก็จะเห็นว่าโหเป็นซาลาเปา มีซาลาเปาตั้งหลายอย่างแน่ อันนี้ก็เป็นข้าวเหนียวอบซอส <laughs> เสี่ยวไม้เนาะเราเรียกว่าเสี่ยวไม้ ของเพียบเลย มีน้ำเต้าหู้ มีน้ำเต้าหู้ร้อนๆ มีผัดผักอาหาร กับข้าวเพียบเลย โอ้โห มีความรู้สึกว่าแบบอุดมสมบูรณ์มากๆ ใช่ไหมคะ ไส้กรอกไข่ขนมปังแบบต่างๆเลย แล้วก็มีโจ๊กตั้งหลายแบบ แล้วก็มีไข่ต้ม โอ้โห เรียกได้ว่าอุดมสมบูรณ์กันเลยทีเดียว ก็เมื่อกี้ก็กินข้าวเช้าเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะ พี่ก็ได้มีสั่งไป3อย่างใช่ไหมมีน้ำเต้าหู้ มีซาลาเปา แล้วก็มีไข่ต้ม ทั้งหมดนั่นก็ประมาณ3หยวนเองหรือประมาณตีเป็นเงินไทยคร่าวๆก็15บาทใช่ไหมถือว่าอิ่มมาก15บาทที่เมืองไทยตอนนี้ยังซื้อซาลาเปาก้อนหนึ่งไม่ได้เลย คราวนี้ก็เดี๋ยว episode ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวพี่จะพาไปดูว่าเดี๋ยวแอมจะพาไปดูว่าเอ้ยแล้วตอนเที่ยงเนี่ยข้าวที่โรงอาหารมหาลัยที่จีนเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ก็ฝากติดตามกด follow เลยนะคะ เราจะได้มาดูกันต่อว่าใน episode ต่อไป พี่จะพาไปดูว่ามีของอะไรกินกันเนาะแล้วเจอกัน บ๊ายบาย